เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเช้าวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ เอาได้ยังไง สาม ข้อโทรุโอนิกิส่งสัญญาณแยกทางกับชนาธิปสงกรสินแนวรุกทีมชาติไทยนะดูเหมือนว่าสถานการณ์ของชนาธิปสงกรสินกับข่าวลือทางการแยกทางกับทางต้นสังกัดญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่เริ่มจะเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังชนาธิปเจอกับทางสถานการณ์ที่ยากลำบากภายใต้กุนซือที่ชื่อโทรุโอนิกิ โดยสิบเกมหลังสุดชนาธิปสงกรสินได้รับโอกาสจากทางโทรุโอนิกิลงสนามไปทั้งสิ้น หกสิบแปด นาทีเท่านั้น โดยสัญญาณ สาม ข้อของทางโทรุโอนิกิส่งสัญญาณแยกทางจากทางชนาธิปคือสัญญาณแรกชนาธิปหายเจ็บมีชื่อเจลีกไม่ได้ลงบอลถ้วยไม่มีชื่ออีกครั้ง สิ่งที่ผมบอกว่าโทรุโอนิกิไม่ต้องการจะใช้งานชนาธิปสงกรสินสัญญาณแรกในเกมที่ออกไปเยือนถิ่นโยโกฮาม่า เอฟซี เกมดังกล่าวชนาธิปสงกรสินมีชื่อเป็นตัวสำรอง โอนิกิเลือกที่จะส่งนักเตะทุกคนลงสนาม ยกเว้นชนาธิปสงกรสินกับผู้รักษาประตู ฉะนั้นแมตช์ต่อมาที่ทางฟอนตาเล่บุกไปพ่ายแพ้กับทางอุระวะเรดไดมอนด์ หนึ่งต่อสอง เกมดังกล่าวนี้ไม่มีชื่อของชนาธิปสงกรสินทั้งในรายชื่อตัวจริงและก็ตัวสำรองขณะที่ในรายการฟุตบอลถ้วยลูวานคัพปกติชนาธิปจะต้องยืนเป็นตัวจริงเป็นหลักสำคัญของทีมอยู่เสมอ ต่อมาข้อที่สองสัญญาณที่สองโทรุโอนิกิชมชนาธิปผ่านสื่อที่ญี่ปุ่นนะ หลังเกมที่พบกับทางโทชิกิซิตี้ในนัดแรกฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพ ชนาธิปเนี่ยกลับมามีชื่อตัวจริงกันครั้งแรกในรอบ เก้า เกม ได้รับโอกาสลงสนาม หกสิบแปด นาที ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไป แต่หลังเกมโทรุโอนิกิได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อที่ญี่ปุ่น ชื่นชมเลยว่าชนาธิปสงกรสินเป็นผู้เล่นที่ไม่เหมือนใคร เขาทำในสิ่งที่นักเตะคนอื่นๆไม่มี ซึ่งนั่นน่าแปลกใจ ปกติไม่เห็นจะชอบหรือว่าเคยชม เพราะจะชมก็เพราะว่าจะใช้งานเท่านั้นและสัญญาณที่สาม เกมกับทางฟอนเตอร์อาซานเฟรเช่ฮิโรชิมาถอดชื่อชนาธิปออกจากทีมเฉยเลย โดยเกมเจลีกนัดเมื่อวานนี้ยังเป็นการตอกย้ำถึงสัญญาณการแยกทางของชนาธิปสงกรสินกับฟอนตาเล่กระดังที่สามารถใช้งานชนาธิปก่อนที่จะออกเดินทางหลังแข่งเสร็จก็สามารถทำได้ แต่ทางโทรุโอนิกิเลือกที่จะไม่ใส่ชื่อของชนาธิปสงกรสินเลยในเกมนี้ และแบบนี้จะมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน นี่เป็นสามข้อสัญญาณที่บ่งชี้ชัดๆแล้วว่ามีโอกาสที่ดีลของชนาธิปสงกรสินกลับที่เมืองไทยมีโอกาสสูงค่อนข้างจะมั่นครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิปสงกระสินกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับถ้าให้แฟนบอลเลือกโพชี้เดอะตุ๊กเข้าวินนายกบอลบิ๊กอ๊อดร่วงระนาว โดยจากกรณีที่มีเพจกลุ่มฟุตบอลทีมชาติไทยตั้งโพสต์ซาวเสียงจากแฟนบอลว่าต้องการให้ใครเข้ามานั่งบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสมัยหน้าที่คาดการณ์กันว่าจะมีการจัดเลือกตั้งราวเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนายกลูกหนังคนปัจจุบันอย่างบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงที่นั่งมาสองสมัยติดต่อกันจนจะหมดวาระช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศึกเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้ประกาศตัวชัดเจนนะว่าจะลงสู้ศึกเลือกตั้งประมุขบอลไทยสมัยหน้าแน่นอนอยู่แล้วและสองรายก็คือเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตนักเตะกุนซือทีมชาติไทยแห่งทีมตำนานอย่างทางทหารอากาศเจ้าของฉายาเพชฌฆาตหน้าหยกที่ปล่อยนโยบายแสดงความเคลื่อนไหวออกมาก่อนหน้านี้แล้วอีกรายก็คืออดีตนายกลูกหนังไทยอย่างบังยีวรวีมักกุดีอดีตเบอร์บอร์ดบริหารฟีฟ่าที่ต้องการหวนคืนวงการกันอีกครั้งล่าสุดนั้นก็มีการรายงานข่าวนะว่ามีคนใกล้ชิดของบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงบอกว่านายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบันอาจจะลงชิงชัยเก้าอี้อีกครั้งเพื่อจะพัฒนาฟุตบอลไทยให้ดีขึ้นต่อไปท่ามกลางเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลจำนวนมากว่าบิ๊กอ๊อดควรวางมือได้แล้วโอกาสให้คนใหม่เข้ามาทำหน้าที่ได้แล้วในครั้งนี้โดยผลโหวตที่ว่านั้นของแฟนบอลที่ออกมาส่วนใหญ่นะครับอยากจะได้เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเข้ามาเป็นนายกสมาคมคนใหม่ส่วนอันดับสองจะเป็นโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ไม่ได้ประกาศว่าจะลงสมัครและคาดกันว่าจะไม่ลงเพราะมีภารกิจคุมทีมฮองอันในวีลีกอยู่แต่ว่าแฟนบอลก็ไม่น้อยอยากจะเห็นอดีตกุนซือและก็นักเตะทีมชาติไทยรายนี้ได้บริหารงานส่วนบางยีอันดับสามและที่น่าคิดก็คือผลโหวตอยากจะให้บิ๊กอ๊อดทำงานแต่มีแค่หลักร้อยเท่านั้นในครั้งนี้ งานนี้จึงน่าคิดที่ว่าหากตำนานตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลให้แฟนบอลได้ลงคะแนนเลือกตั้งด้วยน่าจะมีโอกาสได้เห็นโฉมหน้านายกคนใหม่สูงแต่การฟุตบอลไทยต้องวัดใจสโมสรสมาชิกที่มีสิทธิ์ลงคะแนนอยู่และดูว่าอยากจะเห็นองค์กรลูกหนังไทยเป็นอย่างไรต่อไปกันแน่ในครั้งนี้หานะผมเป็นแต่ว่างานนี้โพลมาทางเทคะแนนให้เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ต้องรอลุ้นกันละกันว่าพอลงสมัครจริงๆแล้วใครจะได้เป็น เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับเอาได้ยังไงเจชนาธิปสงกระสินบินตรงถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยก่อนสมทบทีมชาติไทย สิบสาม มิถุนายนที่จะถึงนี้โดยเจชนาธิปสงกระสินบินตรงถึงแดนสยามเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก่อนสมทบช้างศึก สิบสาม มิถุนายนลั่นเป้าลุ้นลุยเต็มที่ศึกบอลฟีฟ่าเดย์ฉะไต้หวันกับฮ่องกง ซึ่งมองขุมกำลังของไทยชุดนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพเช่นเดียวกันแข้งหน้าใหม่ที่ติดทัพเข้ามาในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยหลังจากที่ทางเจ้าเจชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์คาวาซากิฟรอนตาเล่เสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสังกัดในแดนอาทิตย์อุทัยโดยเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาไม่มีชื่อในเกมนัดส่งท้ายเล็กแรกศึกเจลีก สองพันยี่สิบสาม ที่เปิดรังเอาชนะซานฟรานเช่ฮิโรชิมา หนึ่งต่อศูนย์ ล่าสุดดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้ได้เดินทางกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเช้าตรู่วันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน โดยสายการบิน Japan Airlines เที่ยวบิน เจ แอล สามสิบสาม เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสมทบช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์และวันที่ สิบสาม ถึง สิบเก้า มิถุนายนนี้ซึ่งเพลย์เมเกอร์คาวาซากิฟรอนตาเล่ได้กล่าวว่าดีใจครับที่ได้กลับมารับใช้ชาติอีกครั้งการไปเยือนทั้งสองนัดถือว่าเป็นเกมที่ยากเลยนะแต่ก็เชื่อมั่นได้เลยว่าทีมของเราชุดนี้ที่โค้ชมาโน่เลือกมาเต็มไปด้วยผู้เล่นคุณภาพซึ่งก็หวังที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะและเก็บชัยชนะเพื่อจะมาฝากแฟนบอลชาวไทยในครั้งนี้ให้จงได้ซึ่งแน่นอนครับว่าการได้เห็นนักเตะหน้าใหม่เข้ามาติดทีมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพื่อที่จะให้ทางโค้ชได้ลองอะไรใหม่ๆซึ่งหวังว่าพวกเขาเหล่านี้จะขึ้นมาเป็นแกนหลักในวันข้างหน้านี้การได้มาเรียนรู้ในทีมชาติไทยได้เรียนรู้กับรุ่นพี่หลายๆคนจะช่วยให้พวกเขาเนี่ยพัฒนาต่อยอดฝีเท้าได้อย่างแน่นอนครับสำหรับทางทัพช้างศึกเนี่ยจะออกเดินทางไปยังประเทศไต้หวันในวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายนโดยโปรแกรมลงเตะประกอบไปด้วยพบไต้หวันทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลกวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายนที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงเวลา สิบแปด นาฬิกาและก็พบกับฮ่องกงทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลกในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่สนามฮ่องกงสเตเดียมเวลา สิบเก้า นาฬิกาช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง ยิงสดทั้งสองเกมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็ฝากไปให้กำลังใจเรานักเตะของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ กิติพัฒน์หวังปรับแก้เกมรับช่วยช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียนะโดยงานนี้แนวรับช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีเผยแร่งแก้ไขข้อผิดพลาดก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียโดยกิติพัฒน์บุญด้วงกองหลังทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปีอัปเดตความพร้อมหลังลงสนามฝึกซ้อมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเวลา สิบแปด นาฬิกาณสนามซ้อมยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายโดยก่อนการฝึกซ้อมกิติพัฒน์ได้เปิดเผยนะว่าสภาพทีมตอนนี้ก็เริ่มเล่นรวมกันได้มากขึ้นและมีความเข้าใจกันมากขึ้น สำหรับเกมรับในส่วนของผม ผมคิดว่าก็จะพยายามปรับแก้เรื่องของการยืนตำแหน่ง และการช่วยเหลือกันและกันให้มากกว่าเดิม ผมคิดว่าด้วยเวลาที่เหลืออยู่เรายังสามารถทำให้ดีขึ้นไปอีกได้นะ เพื่อจะให้มีความพร้อมมากกว่าเดิม ตอนนี้สภาพความพร้อมก็เกือบเต็มร้อยแล้ว แต่ก็ต้องพยายามปรับแก้ในส่วนของรายละเอียดในครั้งนี้ โดยเกมแรกกับทางสปป.ลาวเราก็เจอพวกเขามาแล้วเมื่อปีก่อน ก็ต้องระวังการโต้กลับของเขา รวมไปถึงการเพรสชิ่งซึ่งเป็นจุดแข็งของพวกเขา ก็ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการแข่งขันในครั้งนี้กันด้วยครับสำหรับทางโปรแกรมฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปี ในรอบแบ่งกลุ่มมีดังต่อไปนี้ ไทยพบสปป.ลาว วันที่ สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง True ไอ ดี ที วี มาเลเซียพบทีมชาติไทย วันที่ สิบแปด มิถุนายน เวลา สิบเก้านาฬิกา ไทยพบเยเมน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เวลา สิบเก้านาฬิการายการนี้จะหาสีชาติผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลก ยู สิบเจ็ด ปี โดยจะมีการหาเจ้าภาพกันอีกครั้งในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ